สวัสดีกันอีกครั้งครับนักเรียน สำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น ในเรื่องของ การเขียนภาพฉาย นะครับ เราก็เตรียมนะครับครูได้เตรียมภาพ 3 มิติแบบไอโซเมตริกมาแล้วมีขนาดเรียบร้อย ทีนี้นะครับครูจะมา สาธิตการเขียนเฉพาะภาพฉายนะครับซึ่งครูได้สอนไปแล้วนะครับเบื้องต้น แต่วันนี้ครูจะมาสาธิตการเขียนให้พวกเราดูนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ จากการสังเกตภาพฉายนะครับที่ครูให้เขียนนะครับเป็นภาพฉายมุมมองที่1นะครับซึ่งอธิบายไปแล้วนั้น ในวันนี้นะครับ กำหนดให้ ด้านหน้าอยู่ทางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในการเขียนภาพฉายนะครับเราต้องมอง นะครับเข้าไปทางด้านขวามือ นะครับให้เราสังเกตเฉพาะ ในส่วนที่เป็นด้านหน้าแล้วนำมาเขียนนะครับ ครูกำหนดให้ในใบงานนะครับ ภาพฉาย ให้ใช้มาตราส่วน1:2 นั่นก็หมายความว่า ขนาดที่เขียนลงในกระดาษนะครับลงในแบบจะต้องมีขนาด เล็กกว่าชิ้นงานจริงนะครับแต่ละด้านนะครับถ้าดูจากตัวเลขชิ้นงานจริง20 20 40มัน ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งเท่านั้นคือ1:2ก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น10 10 20นะครับ20 20 20 10 10นะครับตามนั้นนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกวันนี้ครูเปลี่ยน โต๊ะใหม่นะครับก็จะเป็นโต๊ะเขียนแบบจะสะดวกขึ้นตรงที่ครูมี นะครับบรรทัดสไลด์นะครับช่วยในการเขียนนะครับวันนี้ก็จะทำให้ ครูจะเขียนนะครับ ได้ไวกว่าทุกวันนะครับเพราะนั้นนักเรียนมาดูกันอันดับแรกนะครับ ก็ครูกำหนดก่อนนะครับด้านหน้าเราเห็นอะไรบ้างอันดับแรกถ้าเราสังเกตมองเข้าไปนะครับต้องเห็นบริเวณนี้ อันดับแรก เป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าไม่เต็มนะครับเอาอันดับแรกก่อนความสูงของเสาตรงนี้นะครับอย่างที่ครูเคยบอกไว้ว่า ความสูงนะครับขนาดเนี่ยไม่ได้ให้มาทุกส่วนตรงนี้มีแค่40แต่มันสูงขึ้นไปถึงข้างบน ครับเพราะนั้นถ้าดูไปภาพไปอีกความสูงมันเท่ากันด้านนี้ด้านนี้เท่ากัน เพราะนั้นมีความสูงตรงนี้อีกนะครับ40บวก20เป็น60เขียนครึ่งหนึ่งก็คือ30อันดับแรกนะครับก็มา สร้างก่อนเลยนะครับครูก็ตีกันยาวๆนะครับตีกันยาวๆ กำหนดเลย30 30เราสามารถ ตีออกไปยาวๆก่อนได้นะครับในเรื่องความ สูงนะครับเพราะมันใช้งานได้นะครับครูกำหนดไว้30นะครับ อันดับแรกสูง30ก็คือมาจากความสูงตรงนี้บวกกับความสูงของตรงนี้นะครับ ตรงนี้20ตรงนี้อีก10นะครับจำตัวเลขให้ดีนะครับครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะวันนี้เป็นแบบย่อ ยาวทั้งหมดนะครับ40 20 60 80ก็ยาวแค่40นะครับ อย่างที่บอกเขียนไปก่อนนะครับ เส้นสามารถใช้ได้นะครับ สูง30หลังจากนั้นถ้าสูงขึ้นมาตรงนี้เพียงแค่20เท่านั้นนะครับก็ วัดมา20นะครับ ความกว้างในส่วนนี้20ก็คือ10นะครับ เราใส่รายละเอียดของเส้นไปได้ ตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับ ลึกลงมานะครับ ครึ่งหนึ่ง สังเกตจากรูปนะครับก็จะมาประมาณ1ประมาณครึ่ง20ก็คือ10ตรงนี้20เข้ามา20ลึกลงมาตรงนี้นะครับ จากภาพอีก10สูง30 20 นะครับ ก็จะลองลงรายละเอียดเลยนะครับว่า มุมมองการมองของพวก ถูกไหมนะครับ อันนี้นะครับเส้นนี้จะลงมาครึ่งหนึ่งของชิ้นงานทั้งหมดนะครับชิ้นงานทั้งหมดสูง30แล้วก็ลงมา15 15คือมุม30องศานั่นเอง นะครับอันนี้คือภาพด้านหน้าถ้าเราสังเกตนะครับ ก็คืออันดับแรก ครับ เราเห็นตัว L ทั้งหมดตัว L ทั้งหมดนะครับปึ๊บลงมาบริเวณนี้ นะครับ ที่ครูวาดนะครับลงมานะครับ หลังจากนั้นที่เราเห็นเป็นเส้นประอย่างที่บอกเส้นประใช้แสดงส่วนประกอบภายในซึ่ง เรามองไม่เห็นแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับก็คือเส้นประก็คือเส้นที่เอียงตรงนี้ นะครับเอียงตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย มันคือ เอียงตรงนี้ ด้านในของเสานะครับ มันมีอยู่นะครับเพราะนั้นเราต้องแทนด้วยเส้นปะเพราะเส้นปะใช้แสดงส่วนประกอบภายใน นะครับอันนี้คือภาพด้านหน้าหลังจากนั้นเราจะวาดภาพด้านข้าง นะครับครูกำหนดให้ห่างกัน10นะครับ10 กว้างนะครับเท่าไหร่นะครับ20บวก20เป็น60ก็คือ30นะครับ30ก็ตั้งขึ้นไป เห็นไหมครับมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของเส้น ที่เราลาก นะครับ ที่เราลาก อย่างที่ครูบอกนะครับมันต้องลากยาวๆไว้ เราสามารถแก้ไขได้ นะครับสามารถแก้ไขได้ ความกว้าง นะครับ ความยาวทั้งหมดนะครับ มาด้านข้างนะครับเราก็จะมองเราบิดภาพนะครับบิดภาพ ก็จะเป็นเหมือนตัว U ก่อนอันดับแรกนะครับตัว U ทั้งหมดนี้กว้าง30ก็คือตรงนี้10นะครับ10 10นะครับเราก็วัดไปช่องละ10นะครับ10 10 10นะครับ ความสูงนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้สูงขึ้นไป นะครับ10นะครับสูงขึ้นไป10ก็วัด จริงๆแล้วก็คือจากจุดนี้แหละครับถ่ายขนาดมาเมื่อกี้ อย่างที่ครูบอกเส้นทุกเส้นมันถึงกันหมดทีนี้เรามาใส่รายละเอียด ครบไหมยังไม่ครบนะครับขาดเส้นนี้อีกหนึ่งเส้น เราใช้วิธีถ่ายขนาดเลยนะครับถ่ายไปก่อน นะครับแล้วเรามาลงรายละเอียดเราเห็นอันดับแรกเราเห็นอะไรเราเห็นตัว U ความสูงทั้งหมดด้านนี้นะครับก็คือตรงนี้เลี้ยวมานะครับก็คือด้านนี้ลงรายละเอียด นะครับลงรายละเอียดนะครับ
ลงมา
เห็นไหมครับด้านบน มีรายละเอียดอะไรอีกไหมนะครับ เส้นนี้นะครับเมื่อเราหันมองข้างๆมันเป็นมุมเอียงเรามองเห็นอยู่แล้วก็คือความลาดเอียงของตรงจุดนี้ นะครับที่เอียงของเส้นนี้เมื่อมองจากด้านข้างเราก็มองเห็น นะครับก็จะเป็น ภาพนี้ นะครับ เราเห็นเส้นนี้ มีไหมครับ เห็นส่วนนี้นะครับด้านนี้นะครับดูที่นิ้วนะครับนิ้วด้านซ้ายคือส่วนนี้ ดูมือซ้ายมือขวาเลี้ยวมาปุ๊บสูงขึ้นตรงนี้จะเห็นเป็นแผ่นลาดเอียง นะครับ เป็นแผ่นลาดเอียง ครับ นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับครูบอกไว้แล้วว่า จากมุมนะครับการเขียนนะครับภาพไป ฉายนะครับจะมีมุม45องศาขนานกับมุมตรงนี้เราต้องตีเส้น45องศา เพื่อไว้เป็นจุดตัดครับ จุดตัด45องศา ถามว่าเป็นจุดตัดมีประโยชน์ยังไงนะครับเราเห็นไหมครับจุดตัดเมื่อเป็นจุดตัดเราสามารถตีให้มันขนานกันทั้งหมดได้ แล้วเรามาเลือกใช้เอาว่าเส้นไหนบ้างที่ใช้ประโยชน์ นะครับ เกิดพื้นที่สำหรับภาพด้านบน เกิดพื้นที่สำหรับภาพด้านบนอันดับแรกเราเห็นทางด้านนี้ นะครับด้านนี้ในแนวยาวก็คือตรงส่วนนี้ นะครับเราก็ตีเลย เรามีอะไรอีกครับ เราเห็นอะไรอีกเห็นขอบ สี่เหลี่ยมทั้งหมด ใส่ขอบก่อนทางนั้น เมื่อเห็นขอบเสร็จด้านนี้นะครับเราเห็นอะไรตรงร่องกลาง นะครับเห็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อน สี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อน ครูลืมไปหนึ่งเส้นเส้นนี้ เห็นไหมครับจุดที่งอจุดที่ตัดมันมีตลอด ลากลงมา จริงๆมีเส้นนี้นะครับ เส้นเต็มหนานะครับเป็นขอบรูปเส้นเต็มบางนะครับ เป็น จุดร่างแบบนะครับ หลังจากนั้นเราเห็นตรงนี้ เราเห็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเป็นมุม เห็นแผ่นนี้ นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมอีกเช่นเดียวกัน อยู่ตรงขอบ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ เห็นขอบนี้ นะครับแล้วในพื้นส่วนเอียงเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ตรงนี้สี่เหลี่ยมนะครับด้านบนตรงนี้ ก็คือเสา นะครับ กำหนดให้เลยนะครับ กำหนดให้ เท่ากับครูใส่ตัวเลขเลยนะครับฟอนต์นะครับ ด้านหน้าเอาให้เลยเราใส่ ให้เรา ลบเส้นออกจากรูปนะครับ แค่ขอบนอกที่เลยมานะครับขอบนอกที่เลยมา ครูต้องการดูว่าเราใช้วิธีการถ่ายขนาดหรือเปล่า นะครับเราไม่จำเป็นต้องลบให้สะอาดภายในทั้งหมดนะครับชิ้นนี้ชิ้นแรกครูให้เราลบเฉพาะ ที่มันเลยออกมาจาก ชิ้นงาน เลยออกมาจากชิ้นงานแต่เส้นที่อยู่ภายใน นะครับให้เราเก็บไว้คือเส้นเต็มบางเราต้องเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ เก็บไว้ก่อน นะครับให้เราเขียนเลยอันนี้ F1 F1 ตรงนี้ ครูก็เขียนนะครับส่วนนี้ F1 นะครับ เราเห็นตรงนี้ถูกไหมตรงนี้ต่ำกว่าพื้นนี้ต่ำกว่าเห็นตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้ ตรงนี้นะครับ F2 ครับ F2 มาด้านข้างข้างหน้าตัวนี้ S1 เราก็เห็น S1 ในแผ่นนี้เอียงๆเป็น S2 นะครับก็เป็น S2 นะครับ ตรงนี้นะครับไม่เห็นนะครับเพราะว่า มันขนานไปกับระนาบแล้วนะครับถัดมา T top นะครับ top ด้านบน T1 นะครับให้ใส่ T1 ตรงนี้นะครับ T2 เราก็ใส่เลย T2 แผ่นนี้นะครับมันจะไปซ้ำกับ S2 นะครับเนื่องจากมองจากด้านบนก็เห็นเหมือนกันเนื่องจากว่ามันเป็น แผ่นที่เอียงเราก็ใส่ T3 แล้วตรงหัวเสาตรงนี้ก็เป็น T4 ให้เราทำแบบนี้เลยนะครับ แต่ชิ้นงานที่ครูใบงานที่ครูให้ทำไม่ได้แบบนี้แต่นี่คือวิธีการเขียนที่ถูกต้อง นะครับ ให้นักเรียน เขียนในลักษณะนี้จะต้องวางเลยนะครับด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบนวางในลักษณะนี้เป็นภาพฉายมุมมองที่ 1อย่าลืมสูตรที่ครูบอกไว้ถามว่า ครูให้สูตรไว้ว่า นะครับความกว้าง นะความกว้าง ของภาพด้านหน้าความกว้างนะครับความกว้างของภาพด้านหน้า มันจะเท่ากับความกว้างของภาพด้านบนเห็นไหมครับ กว้างเท่ากันเลยเพราะว่าเราลากเส้นลงมามันกว้างเท่ากันเราไม่ต้องมาตีเส้นทุกครั้ง ความสูง ของภาพด้านหน้าครับจะเท่ากับความสูงของภาพด้านข้างเห็นไหมครับสูงเท่ากัน นี่เป็นสูตร อันถัดมาข้อที่3ความกว้าง ของภาพด้านข้างมันจะเท่ากับ นะครับความสูงของภาพด้านบน เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีการถ่ายขนาดแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องมาวัดทีละภาพวาดทีละภาพวาดทีละภาพใช้วิธีการถ่ายขนาดแล้วเลือกเส้น ชิ้นงานเท่านั้นเอง นะครับอย่าลืมนะครับ ความกว้างของภาพด้านหน้าเท่ากับความกว้างของภาพด้านบน ความสูงของภาพด้านหน้าเท่ากับความสูงของภาพด้านข้าง ความกว้างของภาพด้านข้างจะเท่ากับความสูงของภาพด้านบน นะครับเส้นนี้คือ45องศานะครับ45องศามุมนี้ นะครับ45องศาให้เราตีเส้น45องศาเพื่อใช้สำหรับทำจุดตัดนะครับ หากมีข้อสงสัยก็ซักถามกันมาในไลน์นะครับวันนี้ก็ จบวิธีการเขียนภาพฉายนะครับ เพียงเท่านี้ครับ